กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้จะมาทำการพรีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Arataki Itto ซึ่งเป็นตัวละครใจเกเรของพวกเรานี่เองสำหรับตัวละครนี้จะเข้ามาใน patch 2.3 ดังนั้นผมเลยเอาข้อมูลเนี่ยมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองดูกันก่อนเลย จะได้ไม่เสียเวลา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของตัวละคร สกิลต่างๆ กลุ่มดาวจะปลดเท่าไหร่ดี และสุดท้ายกับตำแหน่งของตัวละคร Itto และจุดเด่นจะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปรับชมข้อมูลของตัวละครนี้ ผมมีบริการดีๆมาฝาก เพื่อจะได้เตรียมพร้อมให้กับตัวละคร Itto ได้อย่างดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำโค้ดส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น เรามาเริ่มต้นกับข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Itto กันก่อนเลย ตัวละคร Itto เนี่ยเป็นตัวละครธาตุหินที่ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ ซึ่งเท่มากๆเลย พร้อมกับค่าพลังป้องกันเนี่ยที่สูงถึง 959 เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ มีพลังโจมตีสูงสุดที่ 227 ในการเติบโตของตัวละคร Itto เนี่ยจะเติบโตไปทางด้านอัตรา critical ที่สูงถึง 24.2% ก็แน่ชัดแล้วล่ะว่าตัวละครที่เติบโตเป็นอัตรา critical ส่วนมากจะเป็น DPS แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลรายละเอียดการโจมตีของตัวละคร Itto กันก่อน เพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นว่าเป็น DPS หรือเปล่า ในการโจมตีปกติของตัวละคร Arataki Itto เนี่ยจะโจมตีทั้งหมด 4 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 และครั้งที่ 4 เนี่ยจะเป็นการเก็บ stack ที่ชื่อว่า Superlative Super Strength Stack โดยครั้งที่ 2 จะได้ทั้งหมด 1 stack ครั้งที่ 4 จะได้ทั้งหมด 2 stack และเก็บสูงสุดได้ถึง 5 stack โดย stack พวกนี้จะมีระยะเวลา 60 วินาที โดยคิดจาก stack ล่าสุดที่ทำการเก็บ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อ Itto เนี่ยทำการโจมตีปกติ ขณะที่มีสกิลท่าอยู่ หรือว่าทำการกดวิ่งไปโจมตีไป จะทำให้เราเนี่ยไม่เสีย combo ในการโจมตี แต่ว่าจะเป็นเพียงระยะเวลาอันสั้นเพียงเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆทิ้งระยะเวลานานเกินไป เจ้า combo พวกนี้ก็อาจจะหลุดได้ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเก็บ stack อย่างเจ้าตัว Superlative Super Strength Stack เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วเจ้า stack พวกนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง ซึ่งคำตอบเนี่ยจะอยู่ที่การชาร์จโจมตี ในการชาร์จโจมตีของตัวละคร Itto เนี่ยจะคิดออกเป็นทั้งหมด 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือขณะที่ไม่มี stack อย่างเจ้าตัว Superlative Super Strength Stack Itto เนี่ยจะทำการหมุนโจมตีใส่ศัตรูสร้างความเสียหายประมาณหนึ่งเลย แต่เมื่อ Itto เนี่ยมี stack อย่างเจ้าตัว Superlative Super Strength Stack เนี่ย Itto เนี่ยจะทำการโจมตีที่ชื่อว่าอาราทากิคาเซกิริจะเป็นการฟันโจมตีที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียว โดยที่ว่า Itto เนี่ยจะไม่เสีย stamina แม้แต่น้อยเดียว แต่จะเป็นการเสีย stack แทน โดย stack พวกนี้จะหายไปเมื่อทำการโจมตี1ครั้ง แต่จุดที่น่าสนใจของการชาร์จโจมตีในการใช้ stack เนี่ยจะอยู่ที่การโจมตีครั้งสุดท้าย ที่เมื่อเราทำการใช้ stack สุดท้ายในการโจมตีเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากๆ ถัดมาเรามาดูเรื่อง skill ท่าของตัวละคร Itto กันดีกว่า ผมบอกเลยว่า skill เนี้ยน่ารักมากๆ Itto เนี่ยจะทำการขว้างน้องกระทิงน้อยที่ชื่อว่าเจ้าอูชิ ลงพื้นสร้างความเสียหายธาตุหินที่รุนแรงมากๆ พร้อมกับ drop เจ้าตัว Superlative Super Strength เนี่ย1 stack ให้กับตัวละคร Itto โดยเจ้าวัวน้อยหรือเจ้าอูชิเนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจมากๆเลย อย่างแรกก็คือจะทำการยั่วศัตรูโดยรอบให้มาโจมตีใส่เจ้าอูชิ โดยเมื่อศัตรูเนี่ยโจมตีใส่เจ้าอูชิจะ drop เจ้าตัว Superlative Super Strength ให้กับ Itto 1 stack เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 2 วินาที โดยเจ้าอูชิเนี่ยจะมีระยะเวลาถึง 6 วินาที หมายความว่าจะสามารถ drop เจ้าตัว Superlative Super Strength ให้กับ Itto เนี่ยถึง 3 stack ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อเจ้าอูชิเนี่ยหายไปหรือว่าถูกจัดการ จะเป็นการ drop เจ้าตัว Superlative Super Strength เนี่ยให้กับ Itto อีก1 stack รวมกันเป็นทั้งหมด 4 stack ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับพลังชีวิตของอูชิเนี่ยจะเท่ากับอาราทากิ Itto เลย เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำให้อูชิเนี่ยอยู่ได้ถึง 6 วินาทีแบบว่าชิลๆไปเลย และที่สำคัญที่สุด cooldown ของ skill ธาตุเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 10 วินาที หมายความว่าเรารออีก 4 วิเราก็ใช้เจ้าตัว skill ธาตุเนี่ยได้ใหม่เรื่อยๆแล้ว ต่อมาเรามาดู skill ที่บอกได้เลยว่าอลังการมากๆ กับ skill ท่าไม้ตายของ Itto ที่ชื่อว่า Behold Itto the Evil Itto เนี่ยจะทำการปลดปล่อยอาวุธที่ชื่อว่าคานาบุพร้อมเข้าโหมดราชายักษ์ ซึ่งจะทำให้ Itto เนี่ยเปลี่ยนการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีและพุ่งโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายธาตุหิน โดยที่ไม่สามารถเอาธาตุอื่นเนี่ยมาแทรกได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ จะเพิ่มความเร็วให้กับ Itto เนี่ยถึง 10% ค่อนข้างที่จะพอตัวเลย และเพิ่มพลังโจมตีโดยคิดจากค่าพลังป้องกันของ Itto ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับ stack พื้นฐานของ Itto มากๆ เท่านี้ยังไม่พอตัวละคร Itto เนี่ยเมื่อทำการโจมตีครั้งที่ 1 และครั้งที่ 3 เนี่ยจะทำให้เก็บเจ้าตัว Superlative Super Strength Stack เนี่ย1 stack ก็หมายความว่า Itto โจมตีปกติทั้งหมด 4 ครั้งเนี่ยจะได้ stack ทั้งหมดเลย ก็ทำให้ Itto เนี่ยเก็บเจ้าตัว stack เนี่ยได้ง่ายขึ้นไปอีก นอกจากนี้ Itto เนี่ยจะได้ในเรื่องของความต้านทานของธาตุและกายภาพถึง 20% ทำให้ Itto เนี่ยโจมตีได้แบบว่าไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังเลยว่าจะถูกขัดจังหวะ แต่ว่าการเข้าโหมดแบบนี้จะไม่สามารถสลับตัวละครได้ ควรจะใช้ Itto เนี่ยจนหมดระยะเวลาที่จะให้มาถึง 11 วินาที และมี cooldown เพียงแค่ 18 วินาที กับค่าพลังงาน 70 หน่วย เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Passive Skill ของตัวละคร Itto กัน ผมบอกได้เลยว่าจะว้าวกว่านี้อีกเยอะเลย เรามาเริ่มต้นกับ Passive Skill แรกที่ชื่อว่า Wood Shark Sharklet เมื่อเรามีตัวละคร Itto อยู่ในทีมและทำการฟาร์มเจ้าต้นไม้เนี่ยจะมีโอกาสถึง 25% ที่จะได้เจ้าตัวท่อนไม้เนี่ยเยอะกว่าปกติ Passive Skill ที่ 2 Arataki Ichiban เมื่อตัวละคร Arataki Itto เนี่ยทำการชาร์จโจมตีขณะที่มี stack เจ้าตัว Superlative Super Strength จะทำการเพิ่มความเร็วในการโจมตี 10% ต่อ 1 การชาร์จโจมตี โดยวิธีนี้จะสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 30% พร้อมกับได้รับความต้านทานการขัดจังหวะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถหยุดการชาร์จโจมตีได้ เพราะถ้าเราหยุดครั้งเดียวจะทำให้เราเนี่ยเสียเจ้าตัวความเร็วในการโจมตีและการขัดจังหวะไปเลย และก็มาถึง Passive Skill สุดท้ายที่ชื่อว่า Bloodline of the Crimson Oni จะเป็นการบวกโบนัสความเสียหายการโจมตีเนี่ยถึง 35% โดยคิดจากค่าพลังป้องกันของตัวละคร Arataki Itto ตรงนี้จะสอดคล้องกับค่าพลังพื้นฐานของ Itto ที่มีค่าพลังป้องกันที่สูงมากๆณตอนนี้เราก็รู้ข้อมูลของตัวละคร Arataki Itto เนี่ยมาประมาณหนึ่งแหละ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มดาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเสียตังค์และ Primogem เนี่ยเยอะมากๆ เรามาเริ่มต้นกับกลุ่มดาวที่ 1 หลังจากที่ Itto เนี่ยเข้าโหมดราชายักษ์จะได้เจ้าตัว Superlative Super Strength Stack เนี่ย2 stack และหลังจากนั้นผ่านไป 1 วินาที Itto จะได้เจ้าตัว Superlative Super Strength Stack เนี่ย1 stack ทุกๆ 0.5 วินาที สูงสุด 1.5 วินาที แสดงว่าเจ้ากลุ่มดาวเนี้ยจะทำให้ Itto หลังกดท่าไม้ตายเนี่ยได้ถึง 5 stack ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ควรจะพลาดแล้วแหละถ้ามองแค่นี้ กลุ่มดาวที่ 2 หลังจากที่ตัวละคร Itto เนี่ยใช้ skill ท่าไม้ตายจะเป็นการลด cooldown และฟื้นฟูค่าพลังงาน ตามจำนวนตัวละครธาตุหินในทีม โดยคิดที่ 1 ตัวละครเนี่ยจะลด cooldown ที่ 1.5 วินาที และฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ย 6 หน่วย โดยวิธีนี้จะสามารถลด cooldown ได้สูงสุดถึง 4.5 วินาที และฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ยได้ถึง 18 หน่วย ในส่วนของกลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับ skill ท่าและ skill ท่าไม้ตาย 3 เลเวล สูงสุดที่ 15 เลเวล ถัดมาในกลุ่มดาวที่ 4 หลังจากที่โหมดราชายักษ์เนี่ยหมดลงจาก skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการ buff ให้กับปาร์ตี้ในทีมทุกคนเนี่ยในเรื่องของพลังป้องกัน 20%และพลังโจมตีเนี่ยถึง 20%เช่นกันถึง 10 วินาที และก็มาถึงกลุ่มดาวสุดท้ายกับกลุ่มดาวที่ 6 กับการเพิ่มในเรื่องของความแรง critical 70% ให้กับการชาร์จโจมตี ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อ Itto ทำการชาร์จโจมตีขณะที่มี stack เจ้าตัว Superlative Super Strength เนี่ยจะมีโอกาสถึง 50% ที่จะไม่เสียเจ้า stack แม้แต่ stack เดียว ก็เป็นอะไรที่ร้องว่า ว้าวว้าวว้าว สุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของอาวุธและ artifact ผมขอสรุปกลุ่มดาวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันก่อนสำหรับกลุ่มดาวที่คุ้มค่าและโอเคมากๆสำหรับ Itto เนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่ 1 และ 2 โดยในกลุ่มดาวที่ 1 เนี่ยจะทำให้ Itto เนี่ยไม่เสียเวลาในการเก็บ stack เพราะจะทำให้ stack เนี่ยเต็ม 5 stack หลังจากใช้ skill ท่าไม้ตาย ส่วนในกลุ่มดาวที่ 2 จะทำให้ Itto เนี่ยสามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้เร็วขึ้นและไวมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะปั้นทีมให้ Itto เนี่ยเป็น DPS ที่เก่งมากๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีกำลังทรัพย์ที่มากพอประมาณ กลุ่มดาวที่ 6 เนี่ยบอกได้เลยว่า Itto จะเก่งแบบทวีคูณเลย และก็มาถึงในเรื่องของอาวุธของตัวละคร Arataki Itto จะเป็นอาวุธชนิดไหนดี เดี๋ยวมาเริ่มกับอาวุธ 5 ดาวชิ้นแรก ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวเลย กับเจ้าตัว Red Horn Stone Treasure ที่จะบวกในเรื่องของพลังโจมตีสูงถึง 542 ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะสำหรับอาวุธ 5 ดาว แต่ว่ามันถูกชดเชยในเรื่องของความแรง critical ที่สูงถึง 88.2 ในเรื่องของการขัดเกลาเนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของพลังป้องกันถึง 28% ยังไม่หมดเพียงเท่านี้จะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายการโจมตีปกติ และชาร์จโจมตีถึง 40% ของค่าพลังป้องกัน ถ้ามองประมาณนี้เราก็คงจะรู้แล้วว่าอาวุธเนี้ยมันคืออาวุธที่ดีที่สุดสำหรับ Itto แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีอาวุธ 5 ดาวชิ้นนี้หรือว่าเปิดแล้วเกลือเหลือเกิน ผมมีอาวุธ4ดาวมาแนะนำความสามารถเนี่ยก็เหมาะกับ Itto เช่นกัน กับอาวุธที่เป็นดาบ craft ที่ชื่อว่า Wire By ที่จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีถึง 510 และบวกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันสูงถึง 11.7% ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในเรื่องของการขัดเกลาเนี่ยเมื่อทำการโจมตีปกติและชาร์จโจมตี จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีและพลังป้องกันถึง 6% สูงสุดถึง 4 stack หมายความว่าจะบวกได้ถึง 24% และเมื่อทำการขัดสูงสุดถึงขัด 5 เนี่ยจะได้สูงสุดถึง 48% ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะสำหรับอาวุธ4ดาวชิ้นนี้ และก็มาถึงเจ้าตัว Artifact กับ Artifact ที่ชื่อว่า Heart of Opulent Dreams ที่จะเพิ่มพลังป้องกันถึง 30% เมื่อทำการใส่ 2 ชิ้น และถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ถึง 4 ชิ้น จะบวกในเรื่องของโบนัสความเสียหายธาตุหิน และพลังป้องกันเนี่ย 6% ต่อ 1 stack โดย stack พวกนี้จะมีวิธีการเก็บทั้งหมด 2 รูปแบบ อย่างแรกเมื่อตัวละครอยู่ในสนามโจมตีธาตุหินจะได้ 1 stack ทุกๆ 0.3 วินาที และเมื่อตัวละครเนี่ยอยู่นอกสนามจะได้ 1 stack ทุกๆ 3 วินาที ก็เป็นอะไรที่เก็บง่ายมากๆ แต่ว่ามีเงื่อนไขต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือ เมื่อตัวละครอยู่ในสนามไม่ทำการโจมตีจะเสีย 1 stack ทุกๆ 6 วินาที ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะกับ Artifact เซตนี้ และสุดท้ายก่อนที่จะไปดูสรุปของตัวละคร Itto เนี่ย ผมมีแนวทางการเล่นเล็กๆน้อยๆมาฝาก ในแนวทางการเล่นของ Itto เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย โดยเน้นการเก็บ stack เป็นหลัก ขั้นแรกเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการปล่อยเจ้าตัวอูชิน้อย หรือเจ้าตัวกระทิงน้อยเนี่ยจาก skill ธาตุทุกครั้งก่อนการโจมตี เพราะสิ่งหนึ่งคือยั่วยุศัตรูและทำให้เราเนี่ยได้ stack แบบง่ายมากๆ หลังจากนั้นก็ทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูเพื่อเก็บ stack ให้ครบถ้วน แต่ว่าถ้า stack ของเพื่อนๆเนี่ยเต็มถึง5 stack แล้วให้ทำการชาร์จโจมตีใส่ศัตรูเลย และก็มาถึงสรุปสุดท้ายของตัวละคร Itto แล้วล่ะ Itto เนี่ยเป็นตัวละคร DPS อย่างแน่นอน และเป็น DPS ที่สามารถเล่นได้ตัวคนเดียวได้ด้วย โดย Itto เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีปกติเพื่อทำการเก็บ stack และชาร์จโจมตีเพื่อใช้ stack สร้างความเสียหายที่รุนแรงมากๆ ในเรื่องของการปั้นตัวละคร Itto เนี่ยจะเน้นในเรื่องของพลังป้องกันเป็นหลัก เพราะ Itto เนี่ยมี passive skill ในการเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย และที่สำคัญที่สุด Itto เนี่ยเป็นตัวละครดาบใหญ่ที่โจมตีได้เร็วที่สุดโดยที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาวุธเหมือนน้องยูล่าเลย และสุดท้ายในเรื่องของการปลดกลุ่มดาวของตัวละคร Itto เนี่ยเป็นตัวละครที่อาจจะต้องปลดกลุ่มดาวนิดนึงอย่างน้อยไม่ก็ C1 และ C2 เพื่อให้ Itto เนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครอย่าง Arataki Itto เป็นยังไงบ้างล่ะ ถูกใจเพื่อนๆใจเกเรไหมล่ะกับตัวละครนี้ สำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่อง MGspace สำหรับวันนี้ MGspace ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย